ถ้าจำกันได้นะครับเมื่อช่วง 2 วันที่แล้วที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.ได้นำมวลชนไปปิดล้อมบริเวณหน้าศรส.นะครับแล้วก็ท้าทายบอกว่าให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยออกมาชกกับตนเองหน้าศรส.ถ้าเกิดว่าตนเองแพ้จะยอมให้จับกุมแต่ว่าถ้าร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ยแพ้ก็ให้คลานตามกลับไป
ค่ะ อืม
เรื่องนี้ก็มีหลายคนที่นำมาตัดต่อกับคลิปมวยปล้ำก็ถือว่าเรียกเสียงฮือฮาได้ในสังคมนะครับรวมทั้งก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามีการนำเกมไปผูกโยงกับเรื่องการเมืองยังไงบ้างติดตามได้จากคุณวุฒินันท์ครับ
ค่ะ
ถือเป็นมวยถูกคู่สำหรับการปะฉะดะระหว่างสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.แกนนำม็อบมวลมหาประชาชนกับฝ่ายรัฐบาลรักษาการร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.ระยะหลังมานี้ทั้งคู่แทบจะผูกขาดการตอบโต้ท้าทายกันรายวันจนกลายเป็นเกมคลายเครียดขำๆที่ปรากฏอยู่บนโลกออนไลน์ ผู้ผลิตผู้ดัดแปลงเกมจะต้องอาศัยความเร็วต่อเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วรีบนำมาสร้างเกมให้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายต่อยอดโอกาสทางธุรกิจ ถ้าฮิตแบบถล่มทลายก็อาจสร้างรายได้หรือเป็นที่จดจำในสังคม และนี่คือส่วนหนึ่งของคลิปเกมมวยปล้ำ Hell in a Cell ที่โด่งดังโดย user ใน YouTube ที่มีชื่อว่า WMW ได้ทำคลิปความยาว 15 นาที เริ่มจากเปิดตัวผู้ท้าชิงแชมป์คุณสุเทพเทือกสุบรรณสวมเสื้อ Bangkok Shutdown และสัญลักษณ์ประจำตัวเดินขึ้นเวทีและมีเพลงสู้ไม่ถอยเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวไปแล้ว อีกฝั่งหนึ่งคือคุณเฉลิมอยู่บำรุงใส่สูทผูกไทแดงเปิดตัวโดยลงจากรถหรูประกอบด้วยเพลงแนวร็อกต่อสู้กันดุเดือดแลกหมัดดวลคะแนนเท่านั้นยังไม่พอเกมนี้ยังให้มุมภาพที่เสมือนกับเกมมวยปล้ำจริงด้วย และนี่ครับอีกตัวละครผู้ท้าชิงยังคงเป็นคนเดิมคุณสุเทพเทือกสุบรรณกระโดดขึ้นเวทีอย่างกระฉับกระเฉงจากนั้นก็มีรถหรูคันงามจอดตรงข้างๆเวทีพร้อมกับผู้ชายที่เดินออกมาคือคุณทักษิณชินวัตร และเมื่อเขาเดินไปยังใกล้เวทีโดยที่มีสาวใส่ชุดแดงรอรับอยู่คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มสู้กันแบบมวยปล้ำอย่างจริงจังแถมเรียกเสียงเฮและเสียงฮาเป็นอย่างมาก ส่วนคลิปมวยปล้ำนี้เป็นคลิปล้อเลียนรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีระหว่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีคมนาคมชกกับ The Undertaker ถือเป็นนักมวยปล้ำในตำนานของวงการมวยปล้ำที่สร้างสถิติใหม่ไม่เคยแพ้ใครในศึกใหญ่อย่างเวสเทิลมาเนีย ที่มาของคลิปนี้คือ The Undertaker บังอาจขัดขวางโครงการรถไฟความเร็วสูงทำให้คุณชัชชาติเดินทางไปท้าเจอกับ Undertaker ในศึกเวสเทิลมาเนียทันที แมตช์นี้มีอนาคตของประเทศไทยในปี 2020 เป็นเดิมพัน ถ้าย้อนกลับไปอีกก่อนหน้านี้หลายคนคงจำได้ หลังจากวาทะและปรากฏการณ์ทางการเมือง กลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์ จึงเป็นช่วงเวลาที่มีผู้ผลิตแอปหัวใสทำเกมล้อการเมืองสำหรับผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนระบบ Android อีกด้วย อย่างเกม puzzle แนวไขปริศนา เล่นเพลินๆ ฝึกสมอง ทดสอบเชาวน์ปัญญาในแต่ละด่านของเกม จนตอนนี้ได้คะแนนรีวิวสูงมาก หรือแม้แต่เกมชัชชาติครัชยังเป็นเกมที่ทำออกมาเกาะกระแสการเมือง ซึ่งใช้ตัวละครเป็นนักการเมืองต่างๆในประเทศไทย ให้ชาวสังคมออนไลน์ได้เห็นกันก่อน เช่นเดียวกับเกมนี้ครับ สไตล์เกมหมาแมวโยนของใส่กันที่เราเล่นในคอมนั่นแหละครับ แต่เปลี่ยนแค่ตัวละครเป็นนักการเมืองแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักฉากหลังเป็นสถานที่ต่างๆที่มีการพูดถึงในข่าว โหลดได้ที่ App Store ซึ่งเป็นไอเดียที่ถือว่าต้องทันต่อข่าวต่อเหตุการณ์อย่างยิ่ง แม้ว่าเกมจะมีทั้งแนวรุนแรงและเบาสมอง แต่ในสังคมของความเป็นจริงนั้น ต้องลุ้นระทึกว่าปฏิบัติการวัดกำลังอยู่ตอนนี้ ฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายปิดเกมของตัวเองได้ก่อน โดยไม่ต้องแลกกับชีวิตคนอีก ไม่ว่าจะเป็นกี่รายก็ตาม wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน
ครับ
เพลินเลยนะคะ
ใช่ฮะ มีการล้อเลียนการเมืองก็ถือว่าเป็นอะไรที่คลายเครียด ช่วงนี้ใครหลายคนเนี่ยติดตามข่าวการเมืองบ่อยๆ
ค่ะ
อาจจะเครียดได้
ใช่ค่ะ
ครับ